Gem Move Energy Magnetic Brush หวีแม่เหล็กหยกดำเพื่อสุขภาพ ขนแปรงทองเหลืองให้พลังงานชีวภาพ มีแม่เหล็กและหยกดำเซอร์เพนไทน์ คุณสมบัติช่วยนวดหนังศีรษะและลดการชี้ฟูของเส้นผม ปรับผมแห้งเสียให้ดูสุขภาพดีและเงางาม ลดอาการคันที่เกิดจากมลภาวะ บรรเทาความเครียดและอาการปวดหัวด้วยหยกดำ งานแม่เหล็กมีส่วนช่วยลดอาการชี้ฟูและเกิดไฟฟ้าสถิต ขนแปรงทองเหลืองช่วยลดการพันของเส้นผม ลดอาการผมร่วงและทำให้เกิดผมงอกใหม่ หวีแม่เหล็กหยกดำเพื่อสุขภาพได้รับสิทธิบัตรด้านการประดิษฐ์และออกแบบผลิตภัณฑ์จากรัฐบาลประเทศเกาหลีใต้ สถาบันวัสดุก่อสร้างแห่งเกาหลี และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เกาหลี รับรองหยกดำเซอร์เพนไทน์มีประสิทธิภาพต้านเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และแผ่รังสีอินฟราเรดอย่างทรงพลัง หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาที่ ไลน์ โอ เอ สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นด้านหน้าจอได้เลยนะคะ หรือ Facebook The Shop เอ็น เอ็น บี